สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่สายตัด นะครับมาหาปู่ตั้งแต่ตองวดแล้วครับผมนะครับ สูตรทำเงินนะครับ ปู่ให้ต่องวดแล้ว นะครับ สูตรทำเงิน หกหนึ่ง ตรงๆนะครับ มามื้อนี้ครับพามารับชมครับอ่า นะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเป็นชุดบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับอ่างวดที่ผ่านมาเด่นล่างเด่นหนึ่งก็ถือว่าเดินดีนะครับแต่ว่าชุดจับคู่ว่าเขา นะครับมีเขาไม่หลุดท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางหยิบจับ อ่าลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง นะครับผมเอามาหอดมาถึงแล้วเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับสูตรทำเงินปู่ลงให้แล้วนะครับสูตรทำเงินเข้าหกหนึ่งตรงๆงวดที่ผ่านมาอันนี้จะเป็นชุดนะครับชุดบนล่าง นะครับท่านผู้ชมเอาเข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันนะครับเพื่อมักเพื่อชอบจะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้ะเจริญพรจ้ะ
มือนี้ล่มเนาะปูเนาะ
ล่มไข่
<laughs> อากาศเปลี่ยนท่านผู้ชมนะครับเอางวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ปู่สายตัดนะครับผม
อากาศเปลี่ยนแล้วไข่พร้อม
สูตรทำเงินปู่ลงให้ต่องวดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับสูตรทำเงินเข่าหกหนึ่งตรงๆอันนี้เป็นสูตรบนล่างปู
อืม
นะครับมาตะเล็กเด่นล่าง ปูเด่นให้ หนึ่งรองศูนย์มาหนึ่งเนาะปูเนาะ
อืม
อ่า แต่ว่าชุดที่ปูจับคู่ให้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเน้นหนึ่งแปดกับหนึ่งหนึ่งบ่เข่า
อืม
ชุดล่างออกหกหนึ่งนะครับจับคู่บ่เข่า เอา นะครับมาเบิ่งนำกันนะครับ อันนี้จะเป็นชุดบนล่าง
อืม
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ปู
อืม
อ่าชุดบนคือบน นะครับผมมีงวดเขางวดหลุดท่านผู้ชม
เลขคำนวณธรรมดา
อ่าเลขคำนวณนะครับ
ถือว่าธรรมดา
เป็นแนวทางนะครับผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มาเข้ากับเบิ้งซื่อๆนะครับ
เออ
ดูเฉยๆนะครับผม
เลขคำนวณทุกตัวมีเข้ามีหลุด
ครับ
วันที่สิบหกเนาะ
ครับ
หกข้อข้อ
ครับ
เลขคำนวณทุกตัวมีเข้ามีหลุด พิจารณาดีๆ
อ่า
ก่อนตัดสินใจ
ครับ
เด่นบน
ครับ หนึ่งกับสองมาปู
จับคู่บน
ครับ
มีคนมักอยู่บนเนาะ เด็กเป็นแบบนี้
หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง
อืม
สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง
อืม ไม่ใช่ในเลข
สำนีบ่ปู
เลขมาแล้วมาเต็ม
สองสอง
เนี่ย
ได้แปดคู่
เลขบน
ชุดบนได้แปดคู่ท่านผู้ชม
อืม ชุดบนได้แปดคู่
หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งสอง
<laughs>
มีตัวเน้นมาปู
เดี๋ยว
สองเก้า สองศูนย์
หาหาดูเลขดับก่อน
สองหนึ่ง สองสอง
หาดูเลข
นะครับ ก็ตามสุตามฉายาปูท่านผู้ชมปูก็จะตัดให้นะครับ ตัวน้อยแน่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อเดี๋ยวเบาเท่าจึงจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม
เลขดับ
นะครับ
เลขดับหาดูเลขดับตรงกับเลขดับบ่
เอ้าคือดับเหล็กเด่นละปู
ดับหนึ่งสองเลยดับคู่เลย
ครับ อืม
ดับคู่นั่นนะมีอีกบ่
หนึ่งสองดับ
อืม
เอาคือเด่นหนึ่งกับสองนะบาทนี่
หนึ่งสองดับแต่ว่ายังเหลือคู่อยู่หลายตัวอยู่นี่
ครับตัวได้เด่นละปูบาทเนี่ย
หาตัวเด่นกันเดี๋ยวจะหาตัวเด่นให้หาตัวเด่นที่หลัง อืมหืม เลขดับ
อืมสองเก้าสองเก้าก็ตัด ถ้าบ่ตัดบ่แม่นปูสายตัดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตัดตัวไหนออกตัวนั้น อืม ตัวบ่ตัดนี่บ่ออกดอก
หมดแล้วเลขดับ
เลขเด่นในปูบัดเนี่ย
เด่น ดี เด่นเด่นเด่น
หนึ่งกับสองตัวไหนเด่นปู
หืม คิดว่า
เด่นที่หนึ่งท่านผู้ชมเน้นที่หนึ่ง
เด่นหนึ่ง นี่วงตัวเดียวนี่แหละ
ครับ วงให้ หนึ่งเก้าอ่าสองเก้านี่ตัด อ่าผู้ใดมักตัวตัดปูก็ติดไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
กันไว้สองตัว วงไว้สองตัว
อ่า สองศูนย์นี่บ่ครับปู
อืม
อืม
เด่นเด่นหนึ่งกับสองได้
เด่นหนึ่งกับสองอ่า
<laughs>
นะครับ เอาชุดล่าง
อืม พิจารณาเบิ่งมักบ่
ครับ
<laughs>
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อนะครับพอใหญ่ไม่ใหญ่ อ่า นี่ครับปูเขียนให้ตัวน้อยแน่
หน่อยแน่
อ่าชุดบนนะครับ เด่นหนึ่งรองสองหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสอง สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสองนะครับตัดตัดตามฉายาปูหนึ่งสองสองหนึ่งตัดสองเก้าตัด วงกลมให้สองคู่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์ชุดบน ชุดล่างบ่ปูบัดเนี่ย เด่นล่างเด่นตัวใดปู
หืม
เด่นล่างสี่กับสาม
เด่นล่างสี่กับสาม แปดสี่แปดสาม โอ้มักชุดล่างนี่ละปู
ใช่บ่
แปดสี่แปดสามศูนย์สี่ศูนย์สามเนี่ย
เขียนผิด
สองสี่สองสาม
อืม
ครับ
มีแค่นี้เน้นล่าง เน้น
เน้นสาม
เน้นสาม
ครับ แปดสี่
ไม่ใช่บ่ บ่ใช่ละ อันดับสาม
เด่นสี่ปปู
ไม่ใช่
<laughs> อ่าเด่นสี่ได้ทำชมเด้อ นะครับแปดสี่แปดสามศูนย์สี่ศูนย์สาม
ใช่บ่ใช่ดับสามบ่เดี๋ยวกันเบิ่งเบิ่งกันเด้อ สามไม่มาล่าง ตัดสามออก
ครับ
แต่ก็เลข ตัดออกเลขสาม
เด่นซีบ่ปู
อืมเด่นสี่
เด่นซีท่านผู้ชม
เหลืออยู่สามคู่
อ่าวงตัวใดปู
เดี๋ยวครับว
แปดสามศูนย์สามสองสามตัดตัดตามชายาปูท่านผู้ชมอืม
นะเบิ่งเลขดับล่างกัน
ครับ
ไหนเลขดับล่างข่อย ในระดับล่าง
เอาปูวงให้แล้ว วงตัวใดปูถ้าวง
วงตัวนี้นะ
แปดสี่
อืม
วงที่แปดสี่ อ่า
ตัวล่อง
ตัวร่องสองสี่กับศูนย์สี่
เลขเหลือแค่นี้แหละงวดนี้
อ่าเหลือสามคู
เหลือสามคู่
เอา ชุดล่างท่านผู้ชมเหลือสามคูเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง นะครับติดไปเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับมาได้นะครับผมหาได้รางวัลเลขไทยสองตัวนะครับอ่า เอาเบาเถาเขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับพอใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่นจะมองไม่เห็น สูตรปูเขียนให้ตัวน้อย อ่า เอานี่ครับท่านผู้ชม นะครับ
บ่มีเสียงเจ็บคอ
อ่า อากาศเปลี่ยนท่านผู้ชมบ้านเฮาล่ม
ล่ม
นะครับ
วันนี้เริ่มมาล่มอีกละ
เอานะครับปูสายตัดเด้อท่านผู้ชมเด้ออันในชุดที่ปูเขียนให้นะครับผมเด่นบนเด่นหนึ่งรองสอง นะครับหลักหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหลักสองสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสองนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าเอา
พอดีละ
นะครับตัดตามชายานะครับปูตัดคือหนึ่งสองสองหนึ่งตัดสองเก้าตัด นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมตัดตัวไหนออกตัวนั้น นะครับตัวเน้นปูตัววงไห้คือบนหนึ่งเก้ากับสองศูนย์ นะครับตัวร่องกับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสอง นะครับเด่นที่หนึ่งได้ครับ อ่าเน้นคักๆขึ้นหนึ่งเก่าบ่ปู
อืมนี่ครับ
อ่าบนเน้นคักๆขึ้นหนึ่งเก่าล่างเด่นสี่รองสามปูว่าถาติดสามนี่ดับ นะครับปูจับให้ แปดสี่แปดสามศูนย์สี่ศูนย์สาม
อืม
สองสี่สองสามนะครับติดสามนี่ปูตัดนะครับผม
สามบนสาม
อ่าวงกลมเน้นให้ก็คือแปดสี่ นะครับแปดสี่
สามไม่มาล่าง
อ่าปูว่าสามบ่มาล่างแต่ว่าอยู่ในสุดเด่นนะครับปูกระตัดติดสามออก นะครับตัวรองคือสองสี่กับศูนย์สี่นะครับเป็นหน้าทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับหาผู้ใดมัก นะครับมีเขาไม่หลุดนะครับปูก็อยากให้อยากให้ถูกสู้งวดพุ่นนะครับผม
<laughs>
อ่านะครับแต่ว่าไม่มีใครหูวันออกตัวใดนะครับเนาะ
อืม
อ่าปูก็ลงตามสูตรให้เบิ้งท่านผู้ชม หามักเขาจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักกะ เบิ้งไว้นะปูเนาะเออไปเทียบกับเซียนท่านอื่นอาจารย์ท่านอื่นท่านผู้ชมมาตรงกันบ่
อืมเบิ่งไว้
มีงวดเขางวดหลุดนะครับ เอาแคปหน้าจอ นะครับอ่า ปูกาฬสินธุ์จะไปบ่ปูงวดเนี่ย
พักก่อน
อ่าแต่ว่าปูจะให้ให้เพิ่นส่งมาให้เนาะปูเนาะ
อืมให้ส่งมาให้เอา
อ่าให้ปูจากกาฬสินธุ์ส่งมาให้ท่านผู้ชมปูอาจจะไม่ได้เดินทางไปได้งวดนี้เด้อ นะครับเอาปูเน้นให้แล้วครับชุดบนนะครับวงกลมให้หนึ่งเก้ากับสองศูนย์ชุดล่างวงกลมให้แปดสี่นะครับเน้นเลยแปดสี่ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับตัวรองคือสองสี่กับศูนย์สี่นะครับผมอ่า ลมแห้งท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ